Fast five, she ain't taking any prisoners, and she's just playing with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter, she knows how to get down.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่กับช่องมาตรการสามสี่ศูนย์นะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเจาะบอดี้ออกเสียงให้ดูนะครับผมเจาะบอดี้บอดี้นะผมต้องบอดี้นะผมต้องเราต้องพูดแบบนี้นะผมถึงจะเข้าใจนะครับผมเจาะบอดี้ก็คือนะเป็นลายเจาะบอดี้ลักษณะแบบนี้นะครับผม
น่ะ
นี่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมนี่ยังโก้อะบอกให้ทำลายเจาะบอดี้ก็คือนะผมให้เราทำการนะครับผม
เหมือนมึงเหวออะ
ไปคัดลอกลายนี้มาก่อนนะผมแล้วก็ให้เรานะผมเข้าการเข้าไปที่ฟันเฟืองนะครับผมแล้วก็ที่กระป๋องสเปรย์นะครับผม อ่า ต่อไปนะผมให้เราไปทำให้เราทำการนะผมไปเอาแผ่นกระดาษสีขาวมาผมแล้วก็ทำการกดไปหนึ่งทีผม แล้วก็ให้เราย่อให้มันเล็กหน่อยนะผมให้มันเล็กตามเอาคันไหนก็ได้ไม่ต้องทำไม่เอาคันคันเดียวผมก็ได้นะครับผมคันไหนก็ได้ที่ท่านผู้ชมเนี่ยผมสามารถอยากใช้นะผมที่ท่านผู้ชมอยากจะทำให้มันหล่อขึ้นมารถคันนั้นนะผมอ่าให้เราไปปรับเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับผมนี่สีเทาสีเทาอ่าเรากดตกลงไปนะครับผม แล้วก็ไปที่รูปให้ตัวไปที่ตัวเขียนอักษรผมแล้วก็กดไปที่เขียนผมแล้วก็ไปคัดลอกมาไปคัดลอกลายมาก่อนนะผมแล้วก็คัดลอกมาเสร็จแล้วเรากดค้างนะผมแล้วก็กดวางไปนะผมแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะผมต่อไปนะครับผมให้เราทำการนะครับผม นี่เรากดทำการแล้วกดเอาเหี้ยให้เรากดไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ย่อให้มันเล็กลงหน่อยนะครับผมนี่ย่อแบบนี้ปุ๊บตั้งให้ตรงรอบกดเป็นสีดำนี่เป็นไงผมก็ได้มาเรนเรียบร้อยเท่าที่ผมทำสองด้านนี่แหละอีกด้านหนึ่งมันไม่ใช่ผมก็จะลบไปก่อนอ่า ในลักษณะแบบนี้นะครับผมดูดูดูนี่ยังโก้บอกให้นี่เขาเท่อะ อืมยังหล่อ เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยเดี๋ยวผมตัดไปตอนในเกมท่านผู้ชมน่ารัก นี่ยังไงพี่น้องโคตรหล่อบอกให้ นี่ใครชอบคันนี้ผมก็ขายนะผม ผมไม่ขายผมจะแจกคันเนี้ยบอกให้ผมแจกเลยคันเนี้ย ไอสองคันคลิป อี พี แล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ออกนะผมไปที่ไปสามารถร่วมกิจกรรมได้นะผมใครอยากได้คันนี้ก็ผมจะแจกให้นะครับผมอ่านี่ เนี่ยโก้ดูดินี่โคตรเท่เนาะ โอ้โหยังหล่อผมด้านยิงผมด้านข้างหน้าด้วยนี่นี่ หน้าโคตรหล่อบอกฮะ นี่โคตรเท่บอกฮะนี่นี่ด้วย บี อาร์ ซี นี่แล้วก็ ใครอยาก อี พี หน้าอยากให้ผมสอนทำป้ายทะเบียนรถก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะผมอ่า นี่อย่างเท่ โคตรเท่เนาะ โอ้โหยังหล่อเดี๋ยวเราไปขับกันบ้างอ่ะ เบาเสียงก่อนดีกว่าปิดเสียงไว้เลยก็ได้อ่ะ อ๋อนี่ผม ผมชอบปรับแบบว่าให้มีรถด้วยนะผมเพราะว่ามันจะได้สมจริงการเล่นจะสนุกขึ้นนะผม อ่านี่ผมก็ความแรงก็จะมานี้นะผม ฟูโอ้โหโอ้โห ขอแรงบอกให้เลยขอแรง โอ้โหรถเดอะสปริงบอร์ดท่านผู้ชมโอ้โหอย่างเท่ โอ้โหยังหล่อนะ ทรงโคตรหล่อบอกให้รถคันนี้ ทรงมันจ้าบนะครับผมคันนี้บอกให้เลย นี่ โคตรเท่นะครับผม นี่ได้หมื่นห้าโอ้โหโคตรแรงรถ แต่ไม่แรงแล้วล่ะผมคิดว่าแรงสำหรับผมแต่คนอื่นไม่ผมไม่คิดผมไม่ว่าไงนะผมเพราะว่าคันนี้มันเป็นคันที่สำหรับพวก ขับแต่งสวยๆอ่ะมันไม่ได้สำหรับแต่งซิ่งนะครับผม อ้าวค้างนะผมเราจะพูดอ่ะ เมื่อกี้มันน่าจะค้างเพราะว่าเครื่องผมไม่ค่อยดีนะผม นี่อย่างหล่อด้วย ไปหาฝั่งนี้ดีกว่าเออนี่นี่ อย่างเท่ โอ้โหอย่างจ้าบเย็ดแม่ อือหือต้องขออภัยนะต้องขออภัยในคำหยาบคายด้วยนะครับผมอ่าถ้ามีเสียงหมาเห่าต้องขออภัยด้วยนะครับเธอไม่เสียงอะไรข้างนอกก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับผมอ่า อ่าผมขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ๆนะครับผมในวันนี้ก็สวัสดีครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมหรืออยากให้เป็นแนวเกมในการเล่นเอาเกมอะไรก็ได้ผมบอกผมมานะผมแต่ผมไม่ขอเอา พับจี ผมเพราะว่าเครื่องผมไม่ไม่แรงพอนะผมโอเคครับผมแค่นี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม Facebook ด้วยนะครับผมไปละ Goodbye.